บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คำที่ 121-140 แข็งแกร่ง แข็งแรง โขดหิน คงคา คณิตศาสตร์ ค้นคว้า คนพาล คนละทิศคนละทาง คนละไม้คนละมือ คบพาลพาลพาไปหาผิด คมคาย ครอบครอง ครอบคลุม คร้าน คร่ำคร่า ครื้นเครง ครุฑ ครุ่นคิด คล่องแคล่ว คละคลุ้ง